ผู้มีเกียรติบางท่านที่อาจจะไม่ได้แบบเป็นสื่อมวลชน จริง ๆ แล้วพี่หนึ่งทำอาชีพอะไรมาก่อนที่ไปเป็นนักปีนเขากับเขาเนี่ยฮะ
จริงๆผมทำหลายอาชีพนะครับก็
ครับผม
ต้องเวลาคนถามผมว่าทำอะไรก็ได้ที่อยากทำนะครับแต่บังเอิญเรียนมาทางด้านนี้ก็เรียนจบศิลปะแล้วก็มีโอกาสเป็นเริ่มต้นเป็นเล่นละครเวทีก่อนสมัยที่เรียนหนังสือนะฮะแล้วก็มาเป็นผู้ช่วยผู้กำกับหนังโฆษณากำกับหนังโฆษณา
ครับผม ครับผมครับผม ครับ ครับ
ทำหนังไทยด้วยนะครับแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ในการโทรทัศน์
ครับผม ครับผม
แล้วก็เขียนบทแล้วก็เป็น
อืม
acting coach ก็สอนนักแสดงหลายๆคน
ครับผม ครับผม จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับ ตอนที่ผมเห็นภาพข่าวครั้งแรกผมอ้าวพี่คนนี้เขาอยู่วงการบันเทิงนี่อยู่ๆยังไงไปโผล่อยู่ที่เอเวอเรสต์ได้นะครับ ก็เลยเป็นคำถามเหมือนกันซึ่งหลายคนก็อาจจะสนใจสงสัยเหมือนกัน โดยปกติแล้วไลฟ์สไตล์ของพี่หนึ่งนี่เป็นคนชอบแบบกีฬา extreme ผจญภัยอะไรอย่างนี้ป่ะ
ไม่เลยครับต้องบอกว่า ตอนก่อนจะปีนเอเวอเรสต์เนี่ยนะครับภูเขาลูกที่สูงที่สุดในชีวิตของผมที่ผมเคยปีนเนี่ย
ฮะ ฮะ
คือภูเขาทองวัดสะเกษนะครับ คือแค่นั้นเองคือแค่นั้นเองเลยฮะผมไม่เคยปีนเขาหรือ
ฮะ ฮะ
ไม่เคย
อืม
อะไรโหดๆที่ผมเป็นคนรักสวยรักงามนะ
อืม อ่าฮะ
เป็น <laughs> รักสวยรักงามแล้วก็แต่ว่าวันหนึ่งผมมีความรู้สึกว่า
ฮะ
มันต้องบอกว่ามันเป็นแรงบันดาลใจบางอย่างที่ผมอยากทำเพราะว่าผมเห็นคนคนหนึ่งทำอะไรเพื่อประเทศไทยมาตลอด
ครับผม อืม อืม
ระยะเวลา
ครับผม
60 ปี
ครับผม
นะคนคนนั้นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับผม
เราก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำสิ่ง ที่มันเกินคาดและยิ่งใหญ่ได้ไหม
อืม
ถ้าก็อยากทำ
ครับ
คือเวลาผมไปปีนเขาเนี่ยผมถามนักปีนเขาแล้วคนอื่นๆว่าคุณจะปีนเขาทำไม
อืม
เพราะเวลาเราปีนเอเวอเรสต์เนี่ยเราต้องใช้เวลาอยู่ที่นั่น2 เดือนนะฮะ
ครับผม
ปีนเขาเอเวอเรสต์ใช้เวลา2 เดือนซึ่งเดี๋ยวเราถ้ามีเกียรติท่านสื่อมวลชนเนี่ย
อืม ครับ
ทุกคนจะได้ดูว่ามันเป็นยังไง
ครับผม เดี๋ยวผมขอภาพเปิดไปเลยนะครับภาพเปิดประกอบไปเลยนะครับ
ก็ต้องบอกว่า มันยากลำบากที่เวลา2 เดือนที่เรามีเวลาอยู่ตรงนั้นเนี่ย
ครับผม
ก็ถามนักปีนเขา
ครับผม
ส่วนใหญ่เขาก็บอกว่าเขามาเพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่าง
อืม
เขามาเพื่อจะทำให้ความฝันเป็นความจริง
ครับผม
เขามาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการความท้าทาย
ครับ
แล้วพอเขาถามผมว่าอยู่มาทำไม
อืม
ผมบอกว่า I do for my king
อืม
คือทำเพื่อพระเจ้าอยู่หัว
ครับผม
เขาก็ถามต่อว่า king ให้ตังค์มาเหรอ เราก็บอกไม่ใช่แต่ว่าคือผมฝันนะว่ามันคงจะดีนะถ้าเผื่อมีธงชาติไทยอยู่บนนั้น
ฮะ ครับผม
แล้วถ้าผมร้องเพลงชาติร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีจะเป็นยังไง
เสริมเข้าไป ครับผม
แล้วก็อยากจะทำสิ่งนี้เพราะว่า ถ้ามันสามารถทำได้สำเร็จและเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กรุ่นใหม่
ครับผม
ผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ผมจะทำได้เพื่อถวายพระองค์
อืม
แล้วก็เชื่อว่าประเทศไทยจะต้องดีขึ้น
ครับผม
ครับอันนี้คือความฝันของผม
ที่ คุณเดี่ยวบ้างก่อนดีกว่า
ครับผม
เมื่อกี้ฟังพี่หนึ่งแล้วไม่ได้เป็นคนที่ชอบกีฬา extreme เลยถามไลฟ์สไตล์คุณเดี่ยวหน่อยว่าจริงๆเป็นคนชอบพวกกีฬา
ผมเนี่ยชอบกีฬา extreme
ครับผม
ครับคือหลากหลายเลยอะไรที่มันต้องลุ้นที่มัน ยากๆที่มันต้องทดสอบต้องทดลองผมชอบมากก็เริ่มเล่นตั้งแต่สเก็ตบอร์ดทั้งจักรยานทั้งโรลเลอร์เบลดอะไรทุกอย่างเลยกีฬาประเภทลู่ประเภทลานผมวิ่งหมด
อือฮึ ครับผม อือฮึ
เล่นหมดกีฬาวิ่งกระโดดไกลทุ่มน้ำหนักเปตองอะไรผมเล่นหมดทุกอย่างเลยครับ
อือฮึ
และล่าสุดก็คือมาที่ปีนผาแต่ของผมนี่เป็น rock climbing ครับยังเป็นปีนผาจำลองเป็นจุดเริ่มต้นในสักครู่นี้ได้คุยกับพี่หนึ่งด้วย
อืม อ่าฮะ ครับผม อือฮึ
นะฮะตอนแรกอะครับหลายคนอาจจะคิดเหมือนกันไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจจริงๆครับว่าทำไมต้องปีน
อือฮึ
ทำไมต้องขึ้นไปบนนั้นแต่ว่าผมเนี่ยพอได้มาปีนผาจำลองอันเนี้ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองแต่ผมพอจะเข้าใจที่พี่หนึ่งพูดเพราะว่าในการปีนผาจำลองเนี่ยมันจะต้องมีจุดหมายเหมือนกัน
อือฮึ อืม ครับผม
ถูกไหมฮะและพอปีนครั้งแรกผมรู้สึกเลยว่า มันต้องไปถึงตรงนั้นให้ได้
อืม ครับ
ไม่ว่าด้วยเหตุผลใดว่ามันจะยากแค่ไหนแล้วก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางไปเรื่อยๆด้วยเพื่อท้าทายอะไรบางอย่าง
อืม อืม
ในความรู้สึกของเรานะครับเลยเริ่มเข้าใจผู้ที่ปีนเขาจริงๆหรือว่าผู้ที่จะพิชิตเอเวอเรสต์ว่าเขารู้สึกยังไงคือไม่รู้แหละยังไงมันต้องไปถึงตรงนั้นให้ได้
ครับ อืม อืม
นี่คืออารมณ์ของคนที่ชอบปีนเขาประมาณนี้
และอย่างตัวคนเดียวเองนี้ที่รู้จักเอเวอเรสต์จริงๆน่าตั้งแต่ตอนเราเรียนแล้วก็คงจะรู้จัก
ครับ ครับทุกคนเนี่ยเอเวอเรสต์แน่นอนว่าสูงที่สุดนะยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกเอเวอเรสต์รู้จักมาตั้งแต่เด็กๆเลย
อือฮึ อ่าฮะ เคยคิดบ้างไหมเหมือน
ครับ
กับพี่หนึ่งไหมว่าอยากจะลองไปปีนสักครั้งอะไร
เคยครับเคยอันนี้เคยยืนยันว่าเคยนะเป็นผู้ชายที่แบบชอบอะไรที่ลุยๆอยู่แล้ว
อือฮึ ฮะ
งั้นควรจะไปด้วยกันนะครับอีก2
นะฮะ
ปีผมจะไปใหม่
ครั้งหน้าชวนผมด้วยฮะ
ครับได้ครับ
และ
จริงๆเราอยากไปยืนอยู่จุดนั้นด้วยเช่นเดียวกันสมัยเด็ก
ครับผม และตอนที่เห็นข่าวออกมา
ๆครับ
ครั้งแรกเลยที่เห็นข่าวมาว่าเนี่ยคนไทยคนแรกที่ได้พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ตอนนั้นรู้สึกยังไงแล้วตอนนั้นรู้จักพี่หนึ่งไหม
ตอนนั้นนะครับยังไม่ทราบตอนนั้นที่ดูเดี๋ยวผมเริ่มเข้าวงการแรกๆเลย
ครับผมครับผม
นะฮะตอนนั้นทำพิธีกรแต่พอรู้ว่าจะมีคนไทยไปเอเวอเรสต์มันตื่นเต้นมากครับเพราะว่าต่างชาติต่างๆก็ไปเอเวอเรสต์กันก็ยังปกติคืออาจจะอยู่ไกล
อืม ครับผม
ด้วยแต่พอว่าเป็นคนไทยคนแรกนะครับก็เริ่มติดตามเลย
อืม
ว่าพี่คนนี้เป็นใครยังไงปีนขนาดไหนคือทุกช่องทางที่มีการทำข่าวกลับมาประเทศไทยเนี่ยผมจะดูรวมถึงตอนพี่หนึ่งกลับมาแล้วด้วยมาให้สัมภาษณ์เราก็ดูได้ชมตลอดฮะ
ครับผม ครับผม
ตื่นเต้นก่อนอย่างแรกตื่นเต้นแต่พอรู้จุดประสงค์ที่พี่เขาทำ
อืม อืม
ผมรู้สึก ตื้นตันและภาคภูมิใจไปด้วยนะฮะจนกระทั่งวิดีโอที่ถ่ายมานะพี่เนาะตอนที่ขึ้นไปถึงแล้วอ่ะดูวิดีโอที่พี่ก็ถ่ายมาแล้วก็ถือพระบรมฉายาลักษณ์ของพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ นะ อ่าฮะ ครับผม ครับผม
แล้วก็ธงชาติไทยโอ้โห
ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยนะครับ
ใช่ตรงนั้นเนี่ย ทุกคนที่ดูผมเชื่อว่ามีความภาคภูมิใจใน feel เดียวกันเลยน้ำตาจะไหลเลย
ครับผม คือจริงๆตอนนี้ภาพที่เราเปิดอยู่บนจอเนี่ยเป็นภาพที่ทางคุณหนึ่งเอามาให้เรานะครับแต่ว่าเราก็คงไม่สามารถที่จะอธิบายกันเป็นช็อตๆได้เนื่องจากว่าเรามีเวลาจำกัดนะครับก็สามารถที่จะชมไปด้วยแต่คงต้องถามความรู้สึกของพี่หนึ่งก่อนเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นภาพเบื้องหลังของภาพยนตร์เรื่อง Everest เมื่อสักครู่นี้
ครับ
ความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ต้องบอกว่าเมื่อกี้ดูอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับผม
ผมอยากกลับมาปีนอีกรอบทันที เพราะว่า ต้องบอกว่า ทำเหมือนมาก เมื่อกี้ยังคุยกับเดียวเลยบอกเฮ้ย เหมือนมากคือเหมือนจริงนะ
เขามีแบบเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวแบบนี้เลยป่ะฮะมีคนเป็นไกด์พาขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจริง คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการปีนเอเวอเรสต์เนี่ย เป็นท่องเที่ยวหรือเปล่ามันก็ถ้าเป็นท่องเที่ยวก็เป็นท่องเที่ยวที่ค่อนข้างเสี่ยงนะเพราะว่าอัตราเสี่ยงเนี่ย10 คนจะตาย1คนขาขึ้น
อืม
แล้ว6คนเนี่ยจะตาย1คนขาลง เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเรามี
อืม
กลุ่มทัวร์ไปเที่ยวเกาะเจจูเกาหลีแล้วบอกว่าตายคนหนึ่งนะลำนี้
จะไปกันไหม
จะไปกันไหมไม่มีนะฮะคือการปีนเอเวอเรสต์เนี่ยใช้เงินปีนเยอะ
อ่าฮะ อืม
2-3 ล้านบาทต่อคนนะครับ
โอ้ ครับ
เราใช้เวลา2 เดือนในการปีน แล้วก็มีภยันตรายมากมายซึ่งเดี๋ยวเราในหนังจะเห็น
ฮะ อืม
นะว่าหิมะถล่มเนี่ยคือสิ่งที่นักปีนเขาทุกคนกลัวที่สุดเพราะว่าคาดเดาไม่ได้และหลีกหนีไม่ได้นะฮะ
อืม อืม
หรือแม้แต่การต้องเดินข้ามถ้าเขาปีนด้านใต้อะคือ
ครับผม อ่าฮะ
ที่เราเห็นในหนังนะ
ครับผม
ใน teaser เนี่ยฝั่งใต้เนี่ยมันจะมีคลาวมันจะมีเขาเรียก crevasse หรือเหว
ครับผมครับ
ซึ่งต้องข้ามด้วยบันไดอลูมิเนียม
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเป็นการท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องเป็นการท่องเที่ยวที่มันโหดร้ายมาก
ฮะ อืม
แต่ว่า สิ่งที่เขาทำอันนี้เขาจะเรียกว่า mountaineering
ครับผม
คือหมายความว่ามันคือเป็นเรื่องของการ เป็น expedition หมายความเป็น
ครับผม
การสำรวจ
อืม
นะแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องซีเรียสมาก
อืม
ก็ ต้องบอกว่าการปีนเขาเอเวอเรสต์เนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่ประเทศ อาณาอารยประเทศที่เจริญทั้งหลายเนี่ยเขาเชื่อมั่น
ครับผม
เพราะว่าเขาถือว่าถ้า ประเทศใดก็แล้วแต่นะฮะสามารถมี คนในประเทศนั้นนักปีนเขาปีนได้จำนวนมากเท่าไหร่
ครับผม
มันเหมือนเป็นKPI ของความเจริญของประเทศนั้นนะ
อืม
นะ key แล้วมันเป็น key of success เลยว่า
อ่า
เขาจะยอมรับเลยว่าประเทศเนี่ย
ประหนึ่งแบบแปลว่ามันเป็นสิ่งที่ยากและประเทศนั้นเขาทำได้เยอะแสดงว่าเขาเป็นประเทศที่มีความตั้งใจมีความอุตสาหะอะไรประมาณอย่างนี้
ยาก นะ เพราะเขาวัดกันตรงที่ใจ
ครับผม
คือเอเวอเรสต์เนี่ยผมว่าการปีนเขาเอเวอเรสต์แต่ละคนเนี่ยมีเทคนิคในการขึ้นถึงยอดไม่เหมือนกัน
ครับ
ฮะ
ผมเองเนี่ย พูดได้เลยฮะผมไม่ใช่คนแข็งแรงที่สุด
อืม
แต่ว่าผมว่าผมเป็นคนอึดที่สุด
อืม
แล้วผมคิดบวกตลอดเวลา
ครับผม
แล้วผมศรัทธา
ฮะ
นะศรัทธาแล้วคือผมไม่ยอมแพ้
อืม
แล้วผมก็มีวิธีของผมเองจนตอนหลังผมรู้สึกว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการปีนเอเวอเรสต์เนี่ยข้อหนึ่งที่ผมค้นพบคือเราต้องปรับตัว
อืม
ซึ่งนี่คือความพิเศษของคนไทยนะคนไทยเราปรับตัวได้ตลอดไม่ว่า
ครับผม อืม
อะไรจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องใช้สิ่งนี้
อืม ครับผม
นะฮะแล้วนั่นก็คืออาจจะเป็น key of success ของผม
อืมครับผมคุณเดี่ยวครับฟังแล้ว2
ครับผม
ล้านกับหยุดไป2 เดือนไม่ต้องรับงานอยากจะไปไหมฮะ
โอ้โหเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่พวกเราเนี่ยคิดกันแล้วก็ยังไม่เข้าใจว่าอ่ะเราดูนะ2 ล้านนะในการปีนขึ้นยอดเขา
เพราะเมื่อกี้เขาพูดในหนังก็พูดใช่ไหมเสียเงินก็เสียเจ็บปวดความสัมพันธ์ครอบครัวก็ไม่
ครับ
แล้วอาจ
ถูก
ดีอีก
จะตายด้วย
ต้องเวลาเตรียมตัวพี่หนึ่งเตรียมตัวเท่าไหร่ฮะ
6 ปีฮะ
เตรียมตัว6 ปีนะครับกว่าจะขึ้นไปปีนใช้เวลา
2 เดือน
เดือนครับ
2 เดือนและเสี่ยงต่างๆนานาซึ่งเป็นอะไรที่มันไม่ใช่คนปกติหรือคนทั่วไปเนี่ยจะทำกันได้ง่ายๆอันนี้คือ
นะ 2 เดือนนะฮะผมออกจากบ้าน 2 วันเมียก็ทิ้งแล้วนะฮะนี่2
2 เดือน
เดือนนะ
ตอนไปปีนเขาเนี่ยพวกที่ปีนเขาด้วยกันเขาบอกรู้ไหมพวกเราเนี่ยมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่3ข้อ
ฮะ
1เราต้องมีสตังค์นั่นหมายความเราต้องหาสตังค์เก่ง
อ่า อ่า
แล้วก็ใช้เงินเยอะ2 เราต้องแข็งแรงเพราะว่าปีนเอเวอเรสต์ต้องแข็งแรง
ครับผม ครับผม อืม
3เราต้องเสียสติ เพราะการเดินทางจ่ายเงินขนาดนี้ไปเสียเวลาขนาดนี้ต้อง
<laughs>
ครับ
ฝึกฝนต้องปีนเขาลูกอื่นก่อนหลายลูกนะฮะแล้วไปปีนแล้วก็มีโอกาสตายเนี่ย
อืม อืม
มีแต่คนบ้ากันนะฮะที่ทำ
ครับ ใช่มันเป็นอารมณ์
ถามคุณเดี่ยวนิดนึงครับถ้าสมมุติว่ามีโอกาสจริงๆที่จะได้ไป
ครับผม
เดินทางแบบนี้
ครับ
จุดประสงค์ของตัวเองมีคิดไหมครับว่าทำเพื่ออะไรเพราะมันจะต้องมีคนถามอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าเฮ้ยคุณอยากทำดีคุณก็ทำอย่างนี้ที่ทำไมคุณต้องไปเอเวอเรสต์
ครับ
สำหรับคุณเดี่ยวถ้าเกิดมีคนถามอย่างนั้น
ถ้าเป็นผมเนี่ยนะฮะ คือตอนนี้ด้วยอารมณ์ feel ตอนนี้ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะซึ่งแต่ละคนอาจจะมีเขาเรียกว่าจุดกึกของผมที่เรียกจุดกึกนะฮะจุดกึกไม่เหมือนกัน
ครับผม อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าคุยกับพี่หนึ่งบอกว่า ยังไม่ได้คิดอะไรเลยแต่อยู่ดีก็รู้สึกขึ้นมาว่าอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ อืม
นะเพื่อพระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยจะเป็นจุดของพี่คือแต่ละคนจะมีจุดที่ไม่เหมือนกัน
ครับผม อืม
ซึ่งอย่างของผมเนี่ยพอรู้สึกที่เอาความรู้สึกที่ผมได้ปีนผาจำลองหาอะไรมา
ครับผม
รู้สึก อย่างเดียวเลยว่า ถ้าจะ ปีนแล้วหรือว่าถ้าตั้งใจว่าจะไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปให้สุด
อืม อืม
อันนี้คือจุดของผมคือเมื่อเริ่มทำแล้วเนี่ยกับทุกอย่างที่ผมทำนะฮะเมื่อคิดจะเริ่มทำแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องให้ถึงที่สุด
ฮะ ครับผม อืม
นะครับคือจุดเริ่มต้นของผม
ครับผมพี่หนึ่งครับตอนไปเนี่ยถามจริงครับ กลัวไหม มันมีข่าวมามีบอกแล้วว่าขึ้นไปอาจจะมีคนเสียชีวิตลงมาก็อาจจะมีคนเสียชีวิต เราอาจจะไม่ได้กลับมาเลยหรือเปล่ามีความคิดอย่างนั้นไหมแล้วสภาพที่เห็นอย่างในหนังเนี่ยครับมันต้องใส่ออกซิเจนแบบนั้นจริงๆไหมมันเหนื่อยขนาดนั้นจริงไหมครับ
ก็ถ้าตอบขออนุญาตตอบย้อนจากคำถามสุดท้ายเลยเหนื่อยไหมเนี่ย
ครับผม
เหนื่อยแบบผมไม่เคยคิดว่าผมจะสามารถเหนื่อยได้ขนาดนั้นนะฮะเพราะว่า คิดดูนะวันสุดท้ายของการปีนยอดเขาเอเวอเรสต์นะฮะเราจะใช้พลังงานประมาณ
ฮะ
20,000 แคลอรี่
ครับผม
ในวันเดียวนะ 20,000 แคลอรี่นั่นหมายความว่า4 วันสุด6 วันสุดท้ายที่ผมปีนน้ำหนักผมหายไป 19 กิโล
โอ้โห
คือกางเกงนี่ <laughs> หลุดเลยฮะ
ฮะ
มันแล้ว ถ้าถามว่าเหนื่อยยังไง การหายใจนะฮะ
ครับ
ถ้าอยากจะรู้ว่าปีนเอเวอเรสต์มันเหนื่อยยังไงเขาก็มีทฤษฎีแบบว่าให้เอาถุงพลาสติกครอบหัวแล้วเอาเทปพัน
อืม
แน่นๆแล้วก็วิ่งรอบสนามฟุตบอลสัก3 รอบแล้วก็การหายใจเป็นแบบนั้นเพราะว่าออกซิเจนมันน้อยคือหายใจเข้าไปยังไงมันก็ไม่พอนะครับมันเหนื่อย
อืม ครับ
แล้วก็ แล้วก็ถามอะไรอีกนะครับเลยลืมเลย
ก็อย่างที่บอกครับว่ากลัวไหม
เอากลัวไหม
ความตาย
คืออย่างนี้ ก่อนเนื่องจากที่ผมไปเนี่ย ก็ใช้เงินทุนที่ ต้องบอกก่อนว่าผมทำเป็นรายการโทรทัศน์
ครับผมครับผม
แล้วก็เป็นรายการโทรทัศน์ที่ฉายในประเทศเวียดนามด้วยไม่ได้ฉายในเมืองไทยเพราะว่าผมไปเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็
ครับผม ครับผม
เพราะว่าการเป็นโปรดิวเซอร์และการเป็นตากล้องเนี่ยจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมได้ปีน
ครับผม
เพราะผมหาสปอนเซอร์ในเมืองไทยเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่ได้
ครับผม
ก็เลยไปทำรายการที่เวียดนาม ก็ ต้องบอกว่า ตอนที่ ก่อนจะไปเนี่ยเราก็มีเงินทุนจำกัดนะเช่น
ครับผม
เราจะไปเรียนเช่นคนจะปีนเอเวอเรสต์เนี่ยต้องมีประสบการณ์เช่นไปปีนเมาท์คุกที่นิวซีแลนด์ก่อนไปเมาท์เรเนียที่ซีแอตเทิลมาก่อนไปเดนาลีที่阿拉สก้ามาก่อน
ครับผม อ่า ครับ
แล้วค่อยไปปีนเอเวอเรสต์ซึ่งต้องปีนต้องมีประสบการณ์เพราะว่าคนที่ประสบการณ์เลยปีนเอเวอเรสต์เนี่ยโอกาสตายสูงมาก 80% 80% ตายแน่นอนเพราะไม่รู้แต่ผมเองแล้วก็ไม่เคยไม่มีตังค์ด้วยก็เลยต้องใช้วิธีอ่านเอานะอ่านก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับเอเวอเรสต์ทุกเล่ม
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
มันอ่านแล้วก็ได้ความรู้ พอจินตนาการไปถามว่ากลัวไหมผมว่าความศรัทธา มันฆ่าความกลัว
ครับผม
คือมันเปลี่ยนความกลัวเป็นความหวาดกลัวกลายเป็นความระวัง
ครับผม
แล้วก็ เปลี่ยนแปลงวิธีคิดใหม่ว่าเฮ้ย เราอยากจะไปเจอว่าจริงๆมันเป็นยังไง
ครับ
นะตอนหิมะถล่มนะฮะ ผมได้มีโชคดีมากคือมีโอกาสขณะปีนขึ้นไปที่แคมป์หนึ่ง หิมะมันถล่มลงมาได้ยินเสียงมันตุ้มลงมาเลยนะ
ครับ
นักปีนเขาทั้งหมดที่ปีนไปด้วยกันนะมีชาวอินเดียนักปีนเขาอินเดียและทีมของเราด้วยพวกเชอร์ปานะผมมองขึ้นไปเนี่ยเฮ้ยมันเป็นหิมะกำลังวิ่งลงมาเนี่ย
ครับผม ครับผม
หันแล้วกลับมามองข้างล่างนะฮะ พวกนี้20 คนหายหมดแล้ว
อืม
ใส่ตีนหมาหายหมดเลยแล้วหลบแล้วก็กวักมือเรียกผม
ครับผม
แต่ว่าผมเนี่ย ไม่มีแรงนะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่อยากหนี
คือผมมองเขา
แต่ไม่มีแรง
ผมมองหิมะมองเขามองหิมะ
ฮะ
สุดท้าย หยิบกล้องออกมาถ่ายรูปเพราะว่าผมวิ่งไม่ไหวจริงแล้วตอนนั้นคิดเลยครับว่า
ไป ครับผม
คือถ้าตายเนี่ย ขอตายไม่เหนื่อยแล้วกัน
อืม
เพราะว่ามันวิ่งเองก็ตายฮะวิ่งก็ตายไม่วิ่งก็ตายก็อย่าวิ่งแต่ด้วยความเมื่อกี้เล่าให้เดี๋ยวฟังคือด้วยความโชคดีนะฮะ
ฮะ อ่าฮะ อืม ครับ ครับ
หิมะมันเบี่ยงไปทางซ้ายหิมะถล่มนะฮะ
อืม ครับผม
แล้วก็เป็นควัน แบบ
ฟุ้งขึ้นมาเลย
พุ่งไปหมดเลยนะ
ฮะ
เขาคิดผมตายไปแล้วผมเดิน slow ไปเหมือน Armageddon ฉาก Armageddon slow ทุกคนวิ่งมาด่าผมเลยว่าทำไมผมถึง
ครับผม ครับ <laughs> ฮะ ไม่วิ่ง
ไม่วิ่งผมบอกฉันวิ่งไม่ได้
อืม อืม
พอผ่านเหตุการณ์นี้ผมปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยถ้ามันเป็นวิธีคิดของเรามันเป็น mindset ของเรา
ครับ
คือถ้าเราต้องตายวันหนึ่งเราต้องตายอยู่แล้ว
ครับผม
แต่การมาตายบนยอดเขานี้ด้วยความประสงค์อันนี้ถือว่ามีเกียรติมันมีศักดิ์ศรี
อืม ครับผม
นะฮะข้อ2ผมเชื่อว่าทุกวันในการปีนยอดเอเวอเรสต์เนี่ย มันเป็นวันใหม่ของผมทุกวันเพราะผมจะได้เจอสิ่งใหม่
ครับผม
ยิ่งสูงขึ้นยิ่งไม่เคยเจอ
อืม
ยิ่งสูงขึ้นยิ่งเจอแบบ เจอสิ่งที่มหัศจรรย์นะฮะ
ครับผม
ผมตกลงมาประมาณ100 กว่าเมตรจากผาด้านใต้แต่มันมีเชือก safe อยู่นะแล้วความโชคดีคือหิมะเพิ่งตกลงมาตอนกลางคืน
ครับผม อ่ะ เสร็จ ก็เลยช่วยอ่าฮะ
บนผิวเนี่ยมันไม่แข็งมาก
ครับผม
ไหลลงมา100 กว่าเมตรนะฮะกลิ้งลงมาแล้วก็เนี่ยไอ้นี่คือช่วยชีวิตผม
ครับผม อืม
จับมันไว้นะ
ครับผม
จึ๊กจึ๊กจึ๊กลงมาเลยนะ
อืม
ลงมาแผ่อยู่ตรง
ฮะ
เชือกแขวนอยู่
ครับผม
ตอนนั้นคิดว่าตายไปแล้วเหมือนกันมองท้องฟ้าแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆชีวิตเราตายได้ทุกเวลานะ
อืม ครับผม
แต่ถ้าเกิดไหนจะต้องตายแล้ว จงมาตายอย่างมีความรู้มีความหมายเถอะ
อืม น่าภาคภูมิใจ อ่าฮะมีความหมายครับผม
มันก็เลยเปลี่ยนจากความกลัวกลายเป็น
อืม
ความอยากรู้
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็ด้วยผมว่าหัวใจเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
ครับผม
นักปีนเขาทุกคนเนี่ยจะมีหัวใจที่แข็งแกร่ง
อืมครับผมจริงๆเวลาเรามีน้อยนะครับจริงๆยังมีอีกเรื่องราวอีกเยอะเลยที่ต้องคุยกันแต่ว่าเนื่องจากเดี๋ยวเราต้องไปชมภาพยนตร์กันนะครับมาถามคุณเดี่ยวนิดนึงเลยดีกว่า
ครับ ได้ครับ
รู้สึกยังไงที่แบบ ผู้ชายคนนี้พิชิตเอเวอเรสต์ได้ตอนที่เห็นมีความรู้สึกยังไงกับเฮ้ยคนคนนี้เขาทำสิ่งนี้ เรารู้สึกยังไงบ้าง
เท่มาก แต่เท่ทำไมเท่จังเลยนะนี่คือความรู้สึกแรกเพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้อธิบายไปแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจไปกับพี่เขาในเรื่องของจุดประสงค์แต่ว่าพอได้ขึ้นเห็นขึ้นไปยืนบนนั้นเนี่ยคือแบบเฮ้ยเท่มากแล้วก็นี่คือคนไทยคนแรกเลย
ฮะ ครับผม ครับผม ครับผม
นะที่ได้พิชิตเอเวอเรสต์สำเร็จซึ่งเหมือนว่าพาพวกเราขึ้นไปด้วยฮะเหมือนพาพวกเราขึ้นด้วยเพราะว่าจะมี
ครับ อืม
จริง
จริงฮะนะครับเพราะว่าเชื่อเลยว่าพี่ก็ต้องหนักกว่าเดิม100 เท่าในการที่จะปีนด้วยร่างกายแล้วแต่ว่าเขาต้องพาคนไทยไปด้วย
ครับผม อืม
นะฮะขึ้นไปบนนั้นพร้อมๆกัน
เยี่ยมมาก
เนี่ยถูกไหมครับ
จริงนะเดี๋ยวพูดตรงใจพี่เลยเพราะตอนปีนเนี่ยพี่ไม่รู้สึกเลยว่าปีนคนเดียว
ถูกไหมครับพี่ ครับ
คือฝรั่งที่ถามบอกเฮ้ยอยู่รู้สึกไงบอกเฮ้ยรู้ไหม ฉันปีนได้อยู่แล้วฝรั่งถามทำไมปีนได้
อืม ครับผม
เธอแกมาปีนนี่แกมีแรงเดียวฉันมี60 ล้านแรง
นี่
อืม
มันงงคืออะไรวะ ฉันพาคนไทยมาด้วย
ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้วกันนะครับผม
ครับ
นะฮะ
ทุกท่านอยู่ในที่นี้ไปกับผมเรียบร้อยแล้วฮะ
ใช่เพราะในการที่จะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้เนี่ยเราจำเป็นต้องมีพลังและกำลังใจที่แบบสูงมากอย่างที่พี่ก็บอกว่าอยู่ที่
ครับผม อืม
mindset จริงๆนะอยู่ที่วิธีคิดของเราทำยังไงให้ชนะความกลัวและก้าวไปสู่จุดที่เราตั้งระหวังเอาไว้ครับผม
ครับผม ครับผม อืมครับผมอ่ะสุดท้ายต้องเป็นคำถามนี้ครับกับพี่หนึ่งก็คือ กลับมาจากเอเวอเรสต์การขึ้นไปอย่างเมื่อกี้เราเห็นในคลิปหนังนะครับตัวละครตัวหนึ่งแตะที่ปลายยอดอันนี้คือเป็นจุดที่สูงที่สุดถูกไหมฮะ
ฮะแต่มันเปลี่ยนไปเรื่อยนะฮะเพราะว่า
อ่าฮะ
เมื่อสัก
มันก็มีการขยับทุกปี
ก็ หิมะมันพอกแล้วมันก็หายแล้วบนนั้นลมแรงนะอย่างที่เล่าให้เดี๋ยวฟังว่าลมแรง300ไมล์ต่อชั่วโมง
อ่า ครับผม ครับผม
คือลมแรง200ไมล์300ไมล์คือลมแรงเกือบ500กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ
ครับผมครับผม
ช่วงที่มีลมมาทุกวันนะหลังบ่ายสอง
อืม ครับ
นะครับต้องกลับ บนนั้นเนี่ย ยอดมันจะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
ก็มีคนเคยนำพระพุทธรูปน้ำหนักประมาณ45กิโลขึ้นไปตั้งไว้
ครับผม
ก็ตั้งไว้ได้ไม่กี่วันก็ถูกปลิวพัดออกไป
อืมครับผม
ตรงนั้น ยอดเอเวอเรสต์จริงๆเลยนะเท่าเวทีเนี่ยฮะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็นในหนังซึ่งทำเหมือนมาก
ครับผม ครับผม
แล้วก็ลัดลดหลั่นลงไป
อย่างที่บอกครับในหนังอย่างเงี้ยเหมือนกับความรู้สึกนั้นหรือเปล่าที่แตะแล้วมันคือสุดท้ายแล้วอย่างที่บอกครับพอถึงตรงนั้นรู้สึกยังไงและสุดท้ายที่สุดก็คือเมื่อปีนกลับมาแล้วเราได้อะไรกลับมาด้วย
ครับ ก็ ส่วนใหญ่ คนที่ปีนยอดเอเวอเรสต์ทุกคนนะครับ ขึ้นไปถึงแล้วถ้ายิ่งเป็นครั้งแรกจะร้องไห้เพราะว่ามันยากนะ
ครับผม
ผมเองเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยขึ้นไปถึงเนี่ยผมลืมนึกเรื่องนี้ไปเลยเพราะผมคิดว่างานของเรายังไม่เสร็จ
ครับผม
งานของเราคือ ชูพระบรมฉายาลักษณ์
ครับผม
ชูธงชาตินะ
ครับ
กางแผ่นป้ายทรงพระเจริญ
ครับผม
แล้วก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
เพลงสรรเสริญพระบารมีครับผม
ก็ทำก็บอกให้
ครับ
เชอปาเขา ถ่ายรูปให้
ครับผม
เก็บของเสร็จลงเป้ปั๊บจะลง ยืนขึ้นถามเชอปาว่านี่เรายืนอยู่ยอดเอเวอเรสต์หรือเปล่า เชอปาบอกเฮ้ยอยู่สมองบวมไปแล้วเหรอ แล้วตอนนั้นผมก็บอก ขอร้องเพลงชาติขอร้องเพลงเพลงนึงได้ไหมเขาก็ถือกล้องอยู่ผมก็ร้องเพลงสรรเสริญบารมีร้องจบปุ๊บผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือยอดเขาเอเวอเรสต์หรือเปล่าผมถึงร้องไห้
ครับผม ครับผม ครับผม
แล้วก็ มันเป็นเรื่องน่าประทับใจนะเพราะว่า มีฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยเขาเดินมา เขาเป็นนักปีนเขาเนี่ยแล้วเขาก็มาตบหัวตบหลังเขาบอกว่า เมื่อกี้ที่ชูเนี่ยรูปพ่อ รูปพ่อแบบ ผมก็บอกว่าใช่ แต่ไม่ใช่พ่อผมนะ
ครับผม
เป็นพ่อคนไทย60 ล้านคน
อืม
คนอินเดียซึ่งปีนถึงก่อนผมเนี่ยนั่งอยู่ ลุกขึ้นยืน
ครับผม
ประมาณ10 กว่าคนนะคนหนึ่งเนี่ยตะโกนบอกว่า This is the king of Thailand
ครับผม
แล้วก็ตะโกนเปล่งเสียงร้องพร้อมกันว่า Long live the king
อืม
Long live the king
ครับผม
Long live the king ผู้ชายครับ ผู้ชายฝรั่งคนนั้นเข้ามากอดผมแล้วตบหัวบอกว่า I'm so proud of you
อืม
You are a very good son.
ครับผม
I'm so sure no one did it for George W. Bush.
<laughs>
คือฉันภูมิใจตัวเธอเหลือเกินเธอเป็นลูกที่ดีมากฉันมั่นใจมากเลยไม่มีใครทำให้จอร์จ
ครับผม ครับผม
W. บุชหรอก
ครับผม
นะแล้วก็ ถามว่าได้คือตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมรู้สึกแบบ มันประทับใจมากมันยิ่งใหญ่มากนะฮะแล้วส่วนตัวเนี่ยผมตะโกนออกมา ว่า ข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจแล้วพระเจ้าค่ะ
ครับ
พูดอย่างนี้จริงฮะ
ครับผม
ตะโกนออกมาดังมากเลยเจ็บคอแล้วว่าข้าพเจ้าแล้วก็ก้มลงกราบ
ครับผม
เข้าใจว่ายังไงเข้าใจว่าทำไมผมถึงปีนยอดเอเวอเรสต์ได้ทั้งที่ผมไม่ควรจะปีนได้
ครับผม
ที่ปีนได้เพราะผมไม่เคยคิดถึงตัวเองเลยฮะ
อืม
ผมคิดแต่พระเจ้าอยู่หัว
ครับผม
และผมก็มั่นใจว่าตลอดระยะเวลามากกว่า60 ปีที่พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงงานหนักเพื่อเราเนี่ย
ครับ
ท่านไม่เคยคิดถึงตัวท่านเองเลยเพราะท่านคิดถึงพวกเราและท่านรักเรา
ครับ ครับ
กลับมาโอ้โหมัน ที่สุดนะ
ครับ
ครับส่วนที่เหลือในชีวิตคือ เดินตามรอยพระบาทแค่นั้นเองครับ
ครับ ครับผมขอเสียงปรบมือให้พี่หนึ่งหน่อยครับ มาถามอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าก่อนจะปิดการพูดคุยกันตรงนี้นะครับว่าเราเดี๋ยวจะต้องไปชมภาพยนตร์กันถึงแม้จะไม่ได้ปีนเขาเอเวอเรสต์
ครับ
แต่ก็เป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มีความพยายามในการทำงานในการใช้ชีวิตกับ วงการบันเทิงฝ่าฟันมาจนถึงจุดนี้ได้
ครับผม
อะไรที่มันเป็นแรงผลักดันตัวเรา ในการที่ก้าวมาสู่จุดต่างๆหรือฝ่าฟันจุดต่างๆไป
ครับผมอันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีเหมือนกันนะฮะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับที่เราจะประสบความสำเร็จได้หรือว่ามีแรงผลักดันให้เราไปถึงจุดๆนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีจุดหมาย จะต้องมีแรงบันดาลใจ
ครับผม
ครับอย่างในเรื่องราวของเอเวอเรสต์ของพี่หนึ่งเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งเลยเป็นส่วนสำคัญเลยนะฮะในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจที่เราได้เห็นอยู่แล้วนะครับว่าทำเพื่อใครเพื่ออะไรและทำไมจึงทำให้มีพลังไปถึงจุดนั้นได้สำหรับผมเนี่ยนะครับหลักๆเลยเนี่ยผมเนี่ยตั้งแต่เรียนแล้วฮะ
ครับผม
อยากเรียนจบไปเร็วอยากทำงานเร็วๆ
ครับผม
เพราะเป้าหมายเดียวของผมคือผมอยากดูแลคุณพ่อคุณแม่
ครับผม
อยากดูแลคุณพ่อคุณแม่ ให้สบายนะครับแล้วก็ไม่ต้องทำงานละผมเนี่ยลูกชายคนโตผมจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ให้ดีที่สุดนี่คือเป้าหมายตั้งแต่สมัยผมเรียนเลย
ครับ ครับผม
ยังไงก็ได้คือลงทะเบียนเต็มที่ครับ3 ปีครึ่งผมเรียนจบอะไรเงี้ยผมก็ทำเต็มที่นะฮะพอทำได้ปุ๊บเราก็พยายามหางานทำมีจังหวะอะไรแล้วก็อยากไปสมัครประกวดนู่นประกวดนี่จนมีโอกาสได้เข้ามา
ครับ ครับผม
ทำงานในวงการบันเทิงเนี่ยเป็นส่วนที่เป็นหลักเลยนะฮะในการทำงานแล้วผมก็พยายามทำทุกงานอย่างเต็มที่มากที่สุดเพราะถือว่าทุกงานสำหรับผมเนี่ย
ครับ ครับผม
สำคัญมาก
ครับผม
เพราะเราตั้งใจนะฮะตรงนี้มาแล้วรับงานแล้วทางพี่ๆเพื่อนๆทางผู้จัดทางผู้ว่าจ้างเนี่ยให้โอกาสและความมั่นใจเรามาเราทำเต็มที่เพื่องานนะฮะแล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับเราต้องการที่จะทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่
ครับผม อืม ครับผม
นะฮะหนึ่งคือเพราะว่าท่านจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเราในเรื่องของการใช้ชีวิตแสดงให้เห็นว่าเราสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้
ครับผม ครับผม ครับ
และสามารถดูแลท่านได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงยามแก่เฒ่าครับอันนี้คือเป้าหมายของผมตั้งแต่สมัยเรียนเลยครับ
อืม ครับผมครับ
นี่คือปีนถึงยอดเอเวอเรสต์เรียบร้อยแล้วครับอันนี้สูงกว่าด้วยฮะ
ครับผม ในภาพยนตร์เรื่องเอเวอเรสต์นะครับก็คงจะสามารถนำเสนอเรื่องราวที่ถือว่าเป็นความอุตสาหะนะครับการนำเสนอของการเอาชีวิตรอด จุดประสงค์ของแต่ละคนในการเอาชีวิตรอดหรือการมีชีวิตอยู่นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นภาพยนตร์อีกภาพยนตร์เรื่องหนึ่งที่จะสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้กับคุณผู้ชมภาพยนตร์ทุกท่านนะครับ วันนี้อย่างที่บอกครับเวลาเรามีน้อยเดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนหลายๆท่านอาจได้พูดคุยสัมภาษณ์เป็นการส่วนตัวกับทั้งสองท่านด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้เราคงต้องขอขอบคุณนะครับทั้งสองท่านที่มาให้เกียรติในการพูดคุยกับเรานะครับเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่อง Everest แล้วก็ประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้นบนยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณหนึ่งวิทิตนันท์ โรจนพานิชนะครับ คนไทยคนแรกที่พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์และคุณเดี่ยว-สุริยนต์ อรุณวัฒนกูลนะครับเอาละครับมาเอาเก้าอี้ลงหน่อยนะฮะตอน